สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้บ้านหมีแก้วกาญจนา จะมาแนะนำอโกนิมาที่ชื่อว่าเลกาซี่หรือรวยล้นฟ้านั่นเอง ต้นรวยล้นฟ้าหรือเลกาซี่จัดเป็นไม้มงคล ซึ่งเชื่อกันว่าหากประดับไว้ในบ้านจะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลและโชคลาภให้กับผู้ปลูก ต้นนี้พัฒนามาจากต้นเขียวหมื่นปีหรือแก้วกาญจนา วันนี้บ้านหมีแก้วกาญจนาจะพาเพื่อนๆมาชมแก้วกาญจนารวยล้นฟ้าทั้ง3ชนิดนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แก้วกาญจนารวยล้นฟ้าสีแดง แผ่นใบเป็นสีเขียวอ่อน ปนเข้มนะคะ กลางใบเป็นสีแดงชัดเจน ก้านใบเป็นสีชมพูอ่อน ลิ้นใบเป็นสีแดง และหลังใบเป็นสีชมพูปนจุดสีเขียวค่ะ เลกาซี่ขาวหรือรวยล้นฟ้าขาว แผ่นใบเป็นสีเขียว ปนสีเขียวอ่อน เส้นกลางใบและหลังใบเป็นสีขาว ก้านใบเป็นสีขาว หลังใบเป็นสีเขียวปนขาวค่ะ สำหรับต้นสุดท้ายเลกาซี่เขียว หรือรวยล้นฟ้าเขียว แผ่นใบเป็นสีเขียวเข้มปนอ่อน เส้นกลางใบเป็นสีแดงชัดเจน ก้านใบเป็นสีขาว ลิ้นใบหรือกลางใบเป็นสีแดง หลังใบเป็นสีเขียวเข้ม เป็นไงบ้างคะวันนี้สำหรับแก้วกาญจนาเลกาซี่ที่หมีนำมาฝากกันในวันนี้ เพื่อนๆชอบต้นไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ที่ใต้คลิปค่ะ ในครั้งต่อไปนะคะ อยากให้หมีนำเสนอแก้วกาญจนาหรือต้นไม้ต้นไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ ต้องไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ้านหมีแก้วกาญจนาด้วยนะคะ